Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเรียน การทานอาหารของคนฝรั่งเศสว่าเขาทานกันยังไง หนึ่ง คือเครื่องดื่มต้องมีพร้อม คนที่นี่เขาจะดื่มกันแทบทุกคนนะคะ เครื่องดื่มเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราควรจะดื่มอะไร เราต้องรู้ว่าวันนี้เราจะ กินเมนูอะไร ถ้าอันนี้แชมเปญเขาก็แล้วแต่เราค่ะ เราจะชอบดื่มก่อนอาหารแชมเปญ ถ้าเรา กินพวกเนื้อพวกสเต็ก เครื่องดื่มเราก็ต้องสั่งพวกไวน์แดง ถ้าเรากินอาหารทะเล เครื่องดื่มก็ต้องเป็น ไวน์ขาว อันนี้จะเป็นอองเทยนะคะ จะเป็นอาหารที่ เรียกน้ำย่อย กินก่อนอาหารหลักจะเป็น กินแล้วก็คุยกัน คนที่นี่จะใช้เวลา ดื่มนานมาก ส่วนมากจะถ้านัดเจอกันดินเนอร์จะเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม คือ ดื่ม แล้วก็คุยกัน ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ต่อด้วย อาหารหลักก็จะทานกันสองทุ่ม จะ คุยกัน อันนี้จะเป็นสเต็ก คนที่นี่เขาจะกินแบบสุกๆดิบๆ เนื้อต้อง อาหารจานหลักคือคนฝรั่งเศสเรียกว่าเลอปลา จะเป็นอาหารจานหลักก็จะ
La caverne, la ca, ca, ta- taver- cavernie ou un truc euh, pas mal.
กับ
Hein? Des caves Saint-Nicolas?
Non, pas Saint-Nicolas, non, c'était
C'est bon là, hein?
c'était autre chose.
อันนี้เราสั่งสเต็กชุดใหญ่นะคะ สำหรับ
Elle est contente, tu vois, elle est contente. Ça, elle est contente. Tu vois, c'est- elle est bonne, elle est,
สำหรับสาม สาม ชิ้น ค่ะ
elle est bonne, elle est bonne, et c'est facile avec elle, tu vois.
ก็จะมีปอมแด้มันฝรั่งแล้วก็อันนี้นะคะ And sauce no have sauce sauce สเต็กล่ะ Really?
La moutarde.
Très bien ça.
เดี๋ยวเอาตอนตอน
Steph sourit pour Facebook.
เวลาเขาจะ
Euh, ça y est.
Eh oui,
YouTuber, YouTuber, YouTuber.
très bien ça.
กินแบบอย่างนี้ค่ะเขาไม่ให้สุกสเต็กที่ดีต้องนุ่มนะคะ Voilà.
Bon, c'est bon?
No have sauce อ่ะต้อง
เมนูต่อไปอาหารหลัก fruits de mer อาหารทะเลรวมมิตร ที่นี่เขาจะแช่เย็นค่ะ มี อาหารทะเลต่างๆ และเราต้องรู้ว่ามากันกี่คนกินกันกี่คนเขาจะมีเซต บอกว่าเซตนี้กี่คนแล้วก็ราคาราคาเมนูที่นี่ไว้ใจได้ค่ะ ไม่มีการตุกติก แจ้งราคาทุกเมนู อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของซีฟู้ดจะมีมายองเนสกับ vinegar ซอยกระหอมนะคะ มาใหม่ๆ ทานไม่ได้ค่ะ คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรา ที่นี่เขาจะ ทานอาหารไม่มีการปรุงเครื่องเยอะ เพราะว่าเขาต้องการให้เรารู้จัก ชิมรสชาติที่มาจากธรรมชาติ เช่น กุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ย เราจะได้รสชาติสัมผัสจากธรรมชาติที่แท้ อันนี้ก็จะเป็นอาหารปลายาปายาเป็นของอาหารสเปนนะคะ ขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะ ต้องทานค่ะ ต่อไปเป็นสเต็ก บางร้านเขาจะ ขายว่าเราจะกินสเต็กชิ้นนี้กี่กรัม แล้วเขาก็จะบอกราคาว่าราคาเท่าไหร่ น้ำหนัก สเต็กเราเท่าไหร่ จะสั่ง แบบสุกมากสุกน้อยหรือปานกลาง ส่วนมากสเต็กเขาจะทานกับ ปอมเดอแต้เอ้ยมันฝรั่งเศส ถัดจากอาหารหลักแล้วเราก็มาต่อด้วย fromage นะคะ fromage คือชีส คนฝรั่งเศสคือชอบกันมากค่ะ ชีสเนี่ยจะทานกับขนมปัง และสลัด ดื่มพร้อมกับไวน์แดง สเต็กก็ดื่มพร้อมไวน์แดงนะคะ คนฝรั่งจะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ จะเป็นอาหารชั้นเลิศ แล้วก็ต่อด้วย ของหวาน dessert ของหวาน เขาจะเสิร์ฟพร้อมกาแฟ มีขนม ของหวานเนี่ยมาให้ เรียกชิมเยอะเลย ของหวานที่นี่ก็อร่อย อาหารฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อหนึ่งในหนึ่งใน ยุโรปนะคะ ก็จะจัดให้สวยงามอร่อยเราต้องชิม พอ ของหวานเสร็จตบท้ายด้วย
Portugais. Aguardiente portugais.
วิสกี้ที่แบบดีกรีที่แรงค่ะ
Aguardiente.
เราก็ลองชิม ดู
Portugais, ça marche. Oh putain,
C'est c'est fort.
c'est fort. Ah, c'est pas pour les catholiques, ça, hein. Oh, c'est beau, Joy. Attends, Facebook. Ah, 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 ah.
ของหวานเสร็จเขาก็ให้ดื่มพวกวิสกี้พวกรมมา ที่แบบแรงๆค่ะ คนไหนก็ต่อด้วยซิก้าก็ว่ากันไป อันนี้เป็น เมนูนะคะ ของร้านอาหารบางแห่ง เขาจะเสนอบอกราคา ที่นี่ไม่มีการโกงราคาค่ะ จะจะตรงไปตรงมา ก็ชมเมนูนะคะ มีแต่สวยๆ อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ Merci beaucoup หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้การกินอาหารของคนฝรั่งเศสลำดับขั้นตอน ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามจนจบ ชมคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย Bonne journée à